สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับพร้อมๆกันกับฮานอยเฉพาะกิจนะขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ คลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ มาดูกันเลยนะครับวันที่ 9 นะพฤษภาคม 2560 เมื่อวานนี้เข้าบ่ เมื่อวานนี้ไม่เข้านะฮานอยกาชาดนะให้2กับ3มา70กับ64วินก็ไม่เข้าด้วยนะครับวันนี้เอาใหม่นะครับฮานอยกาชาด1นะครับ วันนี้ฮะ เด่น1กับ2หลายฮานอยเลยนะ1 2วินกับ3 4 5 6 3 4 5 6 7นะครับ ครับตามนี้นะครับ1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1นะครับ3 2 2 3 4 2 2 4 5 2 2 5 6 2 6 7 3 2 7ครับ เราเน้นที่1นะเอาทางแถบเลยนะครับนะ5 6 7นะเน้นที่5 6 7นะครับตามนี้นะครับครับ ฮานอยกาชาด กาชาด 9จดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปวดคอแล้ว ปวดต้นคอ นั่งนานมากเลย1กับ2นะครับ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 5 2 5 6 2 7 2นะครับเด่นนะที่เหลือก็คือรองนะครับ3 1 3 1 4กับ2 3 4นะครับแบบนี้นะครับ ครับไอตัวรองเนี่ยไม่ใช่ตัดออกทิ้งนะหมายถึงว่า เอาเก็บไว้เผื่อใครชอบนะ มันก็จะเหลือเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะฮานอยกาชาดออก 4 โมงเย็นนะพร้อมๆกันกับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ครับขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ตามนี้เลยครับ ครับ